วันนี้หนูจะไปไหนคะ
ไปดูลิงค่ะดูดูเขา
ไปดูลิง ดูลิงที่ไหน
ดูลิงตรงนู้นนะ
โอเค
อ่ะ
ไปเลย
อ่ะ
มอไซค์ขึ้นไม่ได้ มอไซค์ขึ้นเขาไม่ได้ค่ะ ไป
แต่รถแต่แต่รถคันนี้มันก็ขึ้นได้อยู่อ่ะ
ใช่ มันหนักไง มันขึ้นไม่ได้ไงคะ
อืมมันขึ้นเยอะไม่ได้อ่ะ
นั่นมันสูงไง
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็ตามมาแหละ
ไปเดินเร็วๆอ่า
ใช่
สามล้อพ่อขึ้นได้เปล่า กับย่า
ขึ้นได้
ขึ้นได้เหรอ
แต่รถคันเล็กมันขึ้นได้นะ ไม่ไหว
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อย ไม่เห็นลิงมาเลย
ขนาดนั้น รถมาไกลยังไม่ขึ้นอีกไม่ได้
เกือบล้มแล้ว
เกือบ เกือบเบรกไม่ทัน
ซื้อกล้วยให้ลิงเลยนะ
ค่ะ มีขายไหม มีกล้วยขายไหมคะ
นี่ นี่
นะคะ
ไม่ขึ้นไม่ไหว อุ้มไม่ดีนะหนัก
เดินเองสิ
โอ้ ขึ้นไม่ไหว
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ถึงแล้วนี่ไง ป่ะ เราไปดูลิงกันเลย โอเค ถึงแล้วค่ะ เฮ้ย เกือบตายดู ดูโนนสูง ขึ้น ขึ้นภูเขา
ใช่ รถซาเล้งมันขึ้นได้มากกว่า
สองคนนี้ยังมาไม่ถึงอีก เกือบแล้ว
เพราะว่ารอที่น้ำ ที่น้ำก็ขับมา
ไหนลิงอยู่ไหนอะ
โทรหาพ่อใช่ไหม
ล้อแบนไปเติมลมมั่ง
เออ ล้อแบนนะ แต่ไม่แบนไม่มากหรอก แต่ก็แบนอยู่ถ้า ถ้าอัดสามอะ
พี่น้ำเจอแล้วอยู่ที่รูลิง ถึง ถึงดูลิงแล้ว
เนี่ยล้อแบน
ดูดิ แม่เดี๋ยวไปหากินน้ำก่อน
มาแล้ว <laughs> ใครบอกว่าขึ้นมาไม่ได้
ขวดเท่าไหร่ลูก
มาแล้ว
ขึ้นไม่ได้
ใช่
มันขึ้นไม่ได้ย่า
อะไร
เกือบตาย
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้
ให้เราพาขึ้นมาสี่คนเนาะมันไม่ใช่รถเกียร์รถเกียร์ไม่ยากก็บอกให้เอามานี่คนนึง
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ลงเดินเหรอ
เกือบ เกือบยกล้อ
รถมันเป็นรถออโต้มันขึ้นยากก็บอกแล้วไง
เกือบพลิก
ทำเป็นไอ้นี่บอกแล้วบอกนี่ก็ไม่บอก รถเกียร์มันลาก
ไปไหนคะ
มันเป็นมือ
จะไปไหนคะ
ตรงมัน
ไปดู
นะกูจะได้แบ่งกันต้องคนละพันอยู่
ไปดูลิง
ขึ้นภูเขา
ไหนหรอ
ขึ้นภูเขาไปดูลิงนะคะ
ใช่
ไป
บอกกับว่าจะเรียกพ่อเรียกจองไปกูละพันสองพันนะต้องให้กันไปพี่น้องกันแล้วก็ว่าอยู่ นำไปจนเบิด
เดินเร็วๆค่ะ
ไปดิไม่ต้องห่วง
เดินเร็วๆนะ ฝานไปไหนอะ
ฟายอยู่กับแม่
อืม วันนี้เราไปดูลิงกันนะคะ
ก่อนก็จะพ้น
อยู่หัวหิน
พันหนึ่งคนละห้าร้อยคน
วัดเขาย้อย
สองพันมันนอน
มาดูลิงที่ภูเขา
อืมในร้านให้เลย
เขาเดินไปหมดแล้วเดี๋ยว
สองพัน
มันขึ้นได้ไหวอ่ะ
ที่ดีเลย
ไม่ไหวก็ต้องไหวอะ
หืม
ใครจะอุ้มอะ
เหมือน
ใครจะอุ้ม <laughs> นู่นลิง
ถ้าให้กาพากันขี่ขึ้นมาแล้วรถออโต้สูงกูเลยกูว่ามันสิถามกู
<laughs>
คิดว่าขึ้นได้ไง
โอ้ยถามแหน่ยามกูบอกกูมาดูถามกูไปยัง
เอามันขึ้นมาได้เกือบถึงแล้ว
เกือบ
ที่พวกคนรู้กันหน่อยเนาะ
<laughs> เกือบตีลังกา
เกือบถึงแล้วแต่ขึ้นไม่ถึง ก็เลยเดิน
เร็ว
เร็วๆเนี่ยลิงมาแล้วเนี่ย นี่ไง
ว่าเอาไปจับเรียนเลยไอ้กอคือพ่นเลยนะ เอาเร็ว
มาแล้วจ๊ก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 ไม่มีอาหารให้นะคะ ไม่มีกล้วย ไง
ไอ้ลิงน้ำไอ้ลิงน้ำอยู่ข้างบนนั่น
ลิง
เห็นเปล่า
อันนั้นลิงคิงคอง
แต่ตัวนี้มันกำลังนับหาอยู่
โอ้โห เยอะเลย ทำไรหนู โอ้ไม่ใช่หนูแล้วเนี่ย หามตุ้งเลงอยู่ หามตุ้งเลงอยู่
ไม่เท่าไหร่หรอกไม่ใช่ของ เอาให้มันหลด เอาสันบ่ยอมเลย
เออ เยอะมาก
เห็นของกินไปเลย
เฮ้ยต้นไม้นู่น
เดี๋ยวปากเรียนมาจับเอา
นี่นี่ นี่หนู
เอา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 เดี๋ยวก็ตกมึง
ผอมแห้งเลย
พี่น้อยเขาเอาผักมาด้วยมันกิน
โอ้ตกสนอตกสนอ อันนี้ลิงอะไร
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วนี่ไง นี่ไง จ้อง จ้องดีๆนะกระเป๋าอะจับดีๆนะ
เอาให้มันนะ มันไม่ยอมอ่ะมันไม่ยอมอ่ะตัวเองจะถือขึ้นมาไหมล่ะ
ไม่
เนี่ย
เอาให้มันเถอะ
เอาอะไร
ไม่
ไม่ให้มันก็แย่งเอาดิ
เอาอะไร
ไม่
เนี่ยเนี่ย
เอาอะไร
หนูก็กินเลยลูกเอามาให้พ่อเอามาให้พ่อถือมา
ขวดน้ำเนี่ย
<laughs> กินให้หมดแล้วค่อยให้มัน
ไม่ แย่งอ่ะ
ก็หนูไม่กินให้หมดไง โอ้โห
นี่มึงเห็นบ่นี่ยังนี่
ดู <laughs> โอ้ลิงคิงคองอยู่ข้างบนนู่น
ฮะ ฮะ
เออนั่นไงตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยไง คนเฝ้ารถอยู่นู่น วางหน้าหนุน โอ้สวยมากเลย มีแต่ตัวผอมๆ โอ้ลมแรงมาก ออกกำลังกาย ดู ส่งผู้เมียหาเห็บหาเหาให้กันเนี่ย เนี่ย รักกันจังเลย อืม ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยค่ะ หาเหาให้กันเหรอ
อย่าเดินไปนู้นนะระวัง
เฮ้ย
<laughs>
เหมือนคนเลย นอนดูนะ เมื่อวานก็อย่างนี้แหละเมื่อวาน
ตัวเดิมหรือเปล่า
เออ ไม่ยอมแต่ถ้าไม่ให้มันมีของกินนะผม
ต้องมีของกินเนี่ยเยอะแยะเลย
โอ้เจอหัว
ทำเยอะ
อย่าให้มันเห็นอะไรก็ช่าง
ไอ้น้ำมึงระวัง เดินไปสี่สิบห้า
น่ากลัวนะ พี่น้ำเนี่ยทำไมเดินไปใกล้ๆล่ะลูก
อย่าเข้าไปใกล้
ไม่กัดหรอก
ไม่ใช่มันจะตก ลื่นลงมาทีเดียวแล้ว มา
ขึ้นมา
มาทางนู้นมา
โอ้ยตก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 
ไว้ไม่ต้องกลัวมันหรอก
<laughs> ไม่มีอะไรให้กิน หน้าหน้า
ไปเขาเอาผักเอากล้วยเข้าไป
ไม่มีกล้วยให้กินค่ะ คุณสวย ดูนมดิน่ะ นมยานน่ะ ไป ดูข้างล่าง อู้ลมแรงมากเลย วัดเขาย้อย อยู่หัวหิน สวย วิวสวย วิวสวยมาก เนี่ย
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ อ้างถ่ายรูป
ให้น้ำไง
ถ่ายจากนี่ไง ถ่ายคนเนี่ย เอา
แป๊บหนึ่ง
มันแดดอะ
มาเลยก้อนหินนี่มา
ไปถ่ายตรงนู้นนะ นี่มันแดด
นู่นถ่ายตรงร่มนะ
ตรงเนี้ย
มาหนูมานี่มา หนูมานี่มานี่
มานี่
ทางนี้
นี่ลิงคิงคอง ตัวเบ้อเร่อเลย อะไร
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่อยาก
ดูดูดูมันทำอะไรกันอ่ะมันเย็ดกันอ่ะ
มันเรื่องบาง
อยู่ต้นไม้
ผักเดี๋ยวเขาเอาขึ้นมา ผักหญ้าผลไม้ ใส่แล้วบักนั่นดิ พูด
ตกภูเขาแล้วมั้ง
อาเวน
ลงมา
เอามาสักสิบกระสอบมันก็ยังไม่อิ่มนะ อืม
นู่นต้องไปถ่ายตรงวิวตรงนู้นตรงวิวมานี่ลูก
ดูเยอะแยะเลย กินอะไรคะ
ตกแล้วตกตก อยู่เฉย
มาเร็วๆให้นะ